สวัสดีครับ
ดีค่ะ
มื้อนี้สิไปไสเนาะครับมื้อนี้
มาเปิด
เปิดราคา
ราคาควาย
อยู่ฟาร์มใดครับผม
ฟาร์มเอร้อยเอ็ด
ฟาร์มเอร้อยเอ็ดเนาะครับ
จ้า
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าฟาร์มเอร้อยเอ็ดสิเปิดราคาควายแม่นบ่
แมน
เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดจักโตกะครับ
สามโต
สามโต
จ้า
มื้อนี้ก็ได้มา
แมน
พาบ่าวสุริยามา
แมน
เปิดราคา
จ้า
เนาะ มีควายงามๆหลายโต
มีหลายตัว
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเปิดควายแม่หรือควายผู้ยังบ่ทันฮู้เนาะ
จ้า
แต่ว่าก็ต้องไปเบิ่ง
จ้า
ก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่เจ้าของฟาร์ม คุณพ่อในห้อยคุณแม่ในห้อยหรือว่าผู้ที่สนใจ
จ้า
ในนำควายไปเลี้ยงเนาะ
จ้า
ได้ไปชมไปเบิ่งนำกัน
ไปส้มน้ำกันจ้ะ
ไปฟาร์มเอร้อยเอ็ดเนาะ
จ้า
เอาก่อนสิไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ให้บ่าวสุริยาด้วยนะค่ะ
กดติดตามเนาะครับเนาะ
กดติดตามเยอะๆ
กดไว้เนาะกดไว้เนาะ
จ้า
ขันกดไว้แล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปหาคลิปดีๆ
ฝากพี่น้องน้ำเด้อจ้ากดฝากบ่าวสุริยาเด้อจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวไปครับไปเบิ่งนำกันครับ
จ้าไปเลยค่ะ
ครับผมมาชมตัวแรกกันครับ ตัวแรกนี่เป็นแม่สาวฟันน้ำนมนะครับ อายุ7 เดือนครับช้างอุดร อายุ7 เดือนลูกสาวช้างอุดร สูง124นะครับควายสาวตัวนี้สูง124สาวฟันน้ำนม สวยๆเลยนะครับ ใบหลอดเอกสารครบครับ ลูกช้างอุดร ต้นโตดีครับเง่าครับขาเง่าครับควายหน่อยอยู่ครับอายุ7 เดือน เกิดจากแม่สูง143นะครับควายตัวนี้เกิดจากแม่สูง143ถ่ายดีนะครับขวัญจับดี สีสวยครับ เอาไปเลี้ยงนี่บ่ผิดหวังนะครับงามค่ะครับตัวนี้เมืองไทยครับไทยมะนาวตัดครับเต็มดีครับ เมืองทางไทยทางหาง เลยหัวเข่านะครับหางเงาอยู่ครับควายตัวนี้ ถ่ายสวย หางใหญ่ๆ ประกันตำหนิครับควายสาวตัวนี้ ยืนดีครับ ยืนดีนิ่ง ข้อกับเขาดีครับข้อใหญ่ครับ เป็นควายสาวหน่อย ฟันน้ำนม สูง124ครับ หันหน้าเพิ่นมาเบิ่งได้ครับ เบี้ยงซื้อครับหันหน้ามาพี่ครับพอแล้วพอแล้ว นี่แหละครับนี่เบิ่งทางหน้ากันครับ เขายังกลมๆอยู่ด้วยครับ แข้งขาเล็บขาดีครับเล็บดี ควายสาวตัวนี้อนาคตไกลครับ นี่ครับ เบิ่งทางข้างนะครับ ครับผม หยุดเลยครับ หยุดหยุด เอานี่ ข้อใหญ่ครับควายตัวนี้ข้อใหญ่ ควายสาวตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 42,000 บาทนะครับเปิดราคาไว้ที่ 42,000 บาท นี่นะครับ หนาๆใหญ่ๆครับ ท้ายสวยๆขวัญดีนะครับควายตัวนี้ขวัญดีท้ายสูงครับ พาเพิ่งออกไปพุ่นนะครับ บ่มีตำหนินะครับ ประกันตำหนิ เปิดราคาไว้ที่ 42,000 บาทนะครับควายสาวตัวนี้ต่อรองกันได้ครับ สนจิตสนใจโทรมาเบอร์โทร 099 040 1001 099 040 1001 นะครับ อยู่พิกัดอยู่ที่บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประกันตำหนินะครับใบหลอดเอกสารครบครับ 42,000 บาทครับส่งฟรี120 กิโลครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับ ไปครับเอาเข่าคอกเลยครับ ประกันตำหนิ ครับผมมาชมสาวน้อยตัวที่สองกันครับ ควายสาวน้อยตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน ความสูงเพิ่นอยู่ที่124คือกันนะครับ124นี่ครับ ถ่ายๆสวยๆ เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านสูง124เกิดจากแม่สูง144นะครับควายตัวนี้เกิดจากแม่สูง144ข้อใหญ่ๆหนาๆเลยครับข้อใหญ่ๆหนาๆขวัญกับเขาดีครับ ควายสาวตัวนี้ก็สวยคือกันครับ สูง124เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้าน ใบหลอดเอกสารครบครับ นี่นะครับ อันมาเบิ้งทางหน้านะครับเบี้ยงทางหน้าเบิ้งนะครับ อ้าวพ่อครับพ่อนี่แหละครับตาแต้มแก้มจ้ำครับควายตัวนี้ เขากลมๆเลยนะครับ หน้าสวยครับเล็บสวย เล็บสวยกันนะครับตัวนี้ดึงขาเพิ่นไม่จักหน่อยนะครับพ่อนี่นะครับ เล็บดีนะครับเล็บบ่ขี้ครับหน้าสวย หน้าเขาเปิดสวยครับ สาวฟันน้ำนม นะครับพาเพิ่นไปหม่องเก้านะครับ นี่ไว้ซื้อนี่ก็ได้ครับว่าเป็นยังครับ ไว้ซื้อนี่ครับ ดันหลังเพิ่นไปอีกนะครับ นิดนึง โอ้ยตัวนี้ยาวเด้อครับ ลำโตยาวข้อใหญ่ ชิ่งดีครับ ตาแต้มแก้มจ้ำท้ายสวยท้ายใหญ่ครับ อันให้เบิ่งทางท้ายนะครับ นี่มาเบิ่งทางท้ายกันครับ หางใหญ่ครับ หางเลยหัวคอครับ ท้ายสวยครับ ประกันตำหนินะครับควายตัวนี้ประกันตำหนิ เบี้ยงไล่คางอีกนะครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านพ่อครับ อายุ7 เดือนสูง124นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 42,000 บาทด้วยกันนะครับควายตัวนี้ 42,000 บาทครับ ส่งฟรี120 กิโล ส่งฟรี120 กิโลครับงามครับควายสาวหน่อย ลูกสาวเบิ้มพันล้าน สนจิตสนใจโทรมาเบอร์โทร 099 040 1001 099 040 1001 นะครับพิกัดอยู่บ้านดู ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับ ถ้ามีไลน์ก็ทักไลน์มาได้นะครับ ขอเบอร์ขอไลน์ได้ครับ อยากขอเบิ่งตัวจริงก่อนซื้อก็ได้นะครับขอเบิ่งตัวจริงก่อนซื้อได้ครับประกันตำหนินะครับ นี่ครับ หางใหญ่ๆลำลามครับ เบี้ยงขางไม่นะครับ ใบหลอดเอกสารครบนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านยาวครับควายตัวนี้ดันเพิ่นไปอีกนะครับดันหลังเพิ่นอีกนะครับเชื่องครับ ครับเชื่องครับบ่ดื้อครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับไปครับเอาเข่าคอกเลยครับ นี่ครับประกันตำหนิ ครับผมมาชมตัวที่3กันครับ นี่เป็นควายสาวทองแรกนะครับควายสาวทองแรก สูง141นะครับควายตัวนี้สูง141ตัวนี้เป็น หลานเบิ่มนะครับเป็นหลานเบิ่ม เกิดจากพ่อผสมจริงนะครับ เป็นหลานเบิ่มท้องพ่อเก้าเจริญนะครับตัวนี้ท้องพ่อเก้าเจริญ สูง141ครับ ดันขาหลังมันไปอีกนะครับ สูง141ท้องพ่อเก้าเจริญครับ สวยครับตัวนี้หนาใหญ่ครับ ใหญ่กว่าผู้จูงนะครับ ควายตัวนี้สวย ขวัญกับเขาดีครับ ตัวใหญ่ตัวหนาครับ ท้องพอเก่าเจริญ3 เดือนกว่าครับตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันท้องประกันตำหนินะครับควายตัวนี้ หนาใหญ่ครับ ไปเบิ่งทางถ่ายกันครับ เดี๋ยวพาไปชมทางถ่ายถ่ายสวยครับถ่ายมะนาวตัด หางเลยหัวเขาหางยาวครับควายตัวนี้ สวย ประกันนะครับประกันท้องประกันตำหนิตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว บ่มั่นใจก็ตรวจอีกก็ได้ครับ บ่ท้อง บ่เอาเงินครับควายตัวนี้ หันหน้าเพิ่นมาบ้างนะครับ เบี้ยงหน้ามาสิครับ นี่ครับหน้าเพิ่นสวยครับ ยืนข้อเบาดีครับเชิดหน้าดีครับควายตัวนี้เล็บสวยครับ เล็บก็สวย หน้าเขาเปิดสวยครับ หน้าเขาเปิดสวย ควายตัวนี้ประมาณเกือบ3 ปีแล้วนะครับเกือบ3 ปีควายตัวนี้ยังบ่ทันคิดว่ายังบ่ทันถึง3 ปีครับเกือบ3 ปี2 ปีไปปลายนะครับ เบิ่งทางขางนะครับ จูงเพิ่นไปทางขางนะครับ นี่ครับ ใหญ่ก็ผู้จูงคนแล้วครับ ควายสาวทองแรกตัวนี้เปิดราคาไปที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท ประกันทองประกันตำหนิใบหลอดเอกสารครบครับ ส่งฟรี120 กิโลครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับ เบอร์โทร 099 040 1001 099 040 1001 นะครับ พิกัดอยู่บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับ ส่งฟรี120 กิโลครับ สำหรับมื้อนี้ก็เปิด3ตัวนะครับ คลิปนี้เปิด3ตัว ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวสุริยา channel นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับไปครับพาเพิ่นเขาคอกเลยครับ นี่ ตัวใหญ่ๆหนาๆเด้อครับ สวยครับ ควาย141ครับควายตัวนี้
เอร้อยเอ็ดนะครับฟาร์มเอร้อยเอ็ดควายงามนะครับ บัดนี้พี่น้องสนจิตสนใจที่อยากจะให้บ่าวสุริยาไปทำการถ่ายคลิปวิดีโอ ขายวัวขายควายหรือว่าเปิดราคาหรือถ่ายรีวิวตามฟาร์มตามบ้านตามคอกตามร้านพี่น้องสนจิตสนใจอยากจะให้บ่าวสุริยาไปถ่ายคลิปเปิดราคาขายควายแต่พี่น้องก็บ่ ได้มีโอกาสได้นำควายไปขายในสนาม หรือว่าบ่มีโอกาสได้ขาย ก็พี่น้องก็เรียกเอิ้นนะครับ ให้บ่าวสุริยาไปถ่ายคลิปอยู่ที่คอกที่หลักที่ฟาร์ม และที่ท่งที่ไฮ่ที่นาพี่น้อง เปิดราคานะครับ โทรศัพท์มาครับ 0813921517 ครับ 0813921517 ครับ โทรศัพท์มาคุยมาทักมาคุยนะครับ ราคาค่าน้ำมันค่อยคุยกันนะครับผม